ก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่กับคุณกอกักนะฮะกอกักรถเป็นไรฮะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ ไม่ใช่ สตาร์ทติดแต่เพลาขาด
<laughs> เพลาขาดนะฮะเรารถมันนะฮะ
รถอะไรนะครับ
<laughs> เพลาขาดเลยครับเย็นเคก็สาวๆทุกคนที่รอกักอยู่นะฮะไม่ต้องรอนะฮะตอนนี้เพลาขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วขาดเรามาดูเพลาใต้รถกันดีกว่า เรียบร้อยครับเพลาขาด มองไม่เห็น ก็ตอนนี้นะฮะ
ฟังจนได้แล้ว
รถ ฉุกเฉินได้มาแล้วนะฮะแล้วเราก็จะลากรถกอกักไป นะฮะไฟสว่างมากสวัสดีครับ ก็กู้ภัยมาถึงแล้วนะฮะ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ